เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผม 700NX วันนี้เราอยู่ในเกม Project Slayer กันครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีฟาร์มเงินแบบเร็วที่สุดแล้ว ผมคิดว่าน่าจะเร็วที่สุดแล้ว หลายๆคนคงรู้ว่ามันจะมีจุดเนี้ยในจุดเริ่มต้นของคนเวลหนึ่ง มันจะมีตรงเนี้ย quest ของตรงเนี้ย ให้รับ quest เนี้ยได้น้อยเนี่ยเดี๋ยวผมเก็บให้ดู ผมว่ามันได้น้อยนะสำหรับผม มันได้แค่150เอง เดี๋ยวดูนะ ตอนนี้มี300กว่า 360เดี๋ยวเก็บก่อน นี่ครับทำขึ้นมาแค่488เอง จาก360ขึ้นมาต้อยหนึ่ง นี่ผมมีวิธีที่ดีกว่านั้น แรกเลยนะครับ เราฟาร์มจนกว่าจะมีเงินประมาณ 2,500 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวตอนนี้ไปที่เมืองนี้ นี่ ยูชูมารุวิลเลจนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป แล้วก็เดินตรงมาเลยจากหมู่บ้านแรกนะ นี่ครับ ตอนนี้ก็มาถึงอูชูมารุวิลเลจแล้วนะครับ ถ้าเรายังมีเงินไม่มากในขั้นแรกเนี่ย นี่มาที่ผู้หญิงคนนี้นะครับ ที่ อ้าว ไว้ quest bug มันจะให้เราไปหาเพชรนะครับ แล้วก็ เพชรที่มันจะ drop ไว้มีตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้ก็มีอีกที่หนึ่งครับ เห็นจุด spawn ตรงนี้ไหม set spawn อ่ะ นี่มันจะอยู่ข้างหลังตรงนี้ นี่อยู่ตรงนี้เลย เพชรหาเพชรได้ประมาณ500เอ็นนะครับ แต่ว่าต้องรอประมาณ5นาที แล้วก็ถ้าเรามีเงินประมาณ 2,500 นี่เลยมาที่หนุ่มผมส้มคนนี้นะครับ มาซื้อเบ็ดนี่เบ็ดตรงนี้ ราคาประมาณ 2,500 เวน นะแต่ตอนนี้ผมซื้อมาแล้ว แล้วก็ไปที่จุดตกปลากัน ผมว่าวิธีนี้เร็วสุดแล้ว ผมไปดูช่องคนอื่นมาเขาบอกว่าให้ผมอะ quest ไปถอยผู้ชายคนเนี้ย ส่งผู้หญิงที่อยู่ตรงนู้น ผมว่ามันเสียเวลาโดยใช่เหตุอะสำหรับผมอะ มันแบบ มันนานไปอะแต่ถ้ามี 2,500 เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ประมาณ 15 นาทีอะ ได้คืนทุนแล้วครับได้มากกว่าทุนอีกโคตรกำไร นะเดี๋ยวผมจะตกให้ดูนะ ตอนนี้ผมมีอยู่ 488 นะ ส่วนวิธีกดก็ไม่ค่อยน่าเบื่อนะ เดี๋ยวมันจะมี slot bar ขึ้นมาให้ตรงนี้ให้เรากด ผมว่ามันไม่น่าเบื่อนะ มัน challenge ตัวเองอยู่นะ มันก็แบบเพลินๆไปเรื่อยๆ มันจะติดเบ็ดมันไหนเนี่ย เนี่ยมันจะนานแค่ตรงเนี้ย ตรงแบบเมื่อไหร่ปลาแม่งจะติดเบ็ดเนี่ยมาแล้ว แล้วก็แค่กดไปตรงเนี้ย กดให้โดนนะ ตรงนี้เชี่ยที่ไหน ผมกดไปโดนไปแล้ว แค่นี้ก็ได้มาแหละตัวหนึ่ง เอาล่ะ นี่ก็ครบ10ตัวแล้ว อีก7อุ้ย มี14เลยว่ะ14 15 15ตัว ใช้เวลาประมาณ15นาทีเองนะ โดยประมาณ ถ้าแบบคนดวงดีหน่อยปลาติดเบ็ดเร็วมันก็ไม่ถึงหรอก แล้วบวกกับว่าเรามารับ quest รับเพชรตรงนี้ด้วยอีก โหมันได้เร็วอยู่นะ เสีย 2,500 เผื่อแบบ ได้กลับมาเร็ว เร็วเร็วกว่าที่เสียไปอีก เร็วกว่าที่หามา 2,500 อีก และอย่างเนี่ยถ้าสมมุติว่ารับ quest ตรงเนี้ยสำหรับผมนะผมว่าแบบมันเสียเวลาไหนจะวิ่งไปวิ่งกลับแต่ว่าถ้าเราซื้อเบ็ดอันเนี้ย 2,500 ปั๊บ กลับมาขายเก็บเพชรเนี่ยถ้าเบื่อๆก็วิ่งไปเก็บเพชรเนี่ยดู ตกมาแค่15ตัว15นาทีได้มา 2,100 นี่ พี่มา 2,600 แล้ว พี่มีเท่าไหร่400หรือเปล่าวะ400หรือ300วะ ประมาณนี้แหละจากที่พี่อยู่300กว่าเนี่ยแล้วบวกกับ quest ตรงนี้อีกที่ได้ ทีละ500 500 5นาทีตกตรงเนี้ยเบื่อตรงนี้วิ่งมาเก็บเพชรแล้วก็กลับไปตกอีก เนี่ย สำหรับผมว่า มันโอเคกว่านะแต่ว่าถ้าคนอื่น คิดว่ามีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับอันนี้มันเอาไว้สำหรับ คนที่แบบเพิ่งเริ่มเล่นเอาไว้แบบ รีบๆฟาร์มเวลหาปลาอย่างเงี้ย ผมว่าวิธีเนี้ยเหมาะ หมดแล้วไม่มีอะไรจะพูดแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมขอบคุณมากๆครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า